เมื่อวานน่ะคุณแม่พาพลอยไปไหว้พระทำบุญที่วัดโอ้ยเป็นวัดที่อยู่ริมน้ำนะ อากาศดีมากเลยอะบิวแต่กว่าจะเดินไปถึงศาลาริมน้ำนะให้เราซะเหนื่อยเลย
ทำไมล่ะคะพลอย ทางเดินมันซับซ้อนไปเหรอคะ
เปล่าหรอกแต่กว่าจะเดินเนี่ยนะ ก็มีทั้งเจดีย์ทั้งโบสถ์ทั้งเรือนไม้เนี่ย ล้อมรอบไปด้วยกำแพงสีขาวเต็มไปหมดทำให้พลอยงงน่ะว่าที่ไหนมันเข้าได้และที่ไหนมันเข้าไม่ได้ บิวพอจะรู้ไหมล่ะ
เอ๊ะเด็กๆคุยอะไรกันอยู่เหรอเห็นได้ยินเรื่องโบสถ์เรื่องวัด
อ๋อ คือว่าเมื่อวานพลอยเขาไปไหว้พระที่วัดมาค่ะ เขาก็เลยสงสัยเกี่ยวกับสถานที่ต่างๆภายในวัดค่ะ
คุณลุงพอจะช่วยอธิบายให้พลอยฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ เด็กๆคงรู้แล้วนะว่าวัดเนี่ยคือสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูป และก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆอย่างโบสถ์เจดีย์วิหาร และเป็นสถานที่ที่พระสงฆ์และฆราวาสใช้ประกอบศาสนกิจร่วมกัน ดังนั้น พื้นที่ในวัดจึงถูกแบ่งออกเป็นเขตพุทธาวาสและเขตสังฆาวาส
แล้วโบสถ์อยู่ในเขตไหนล่ะคะ
เราจะเห็นโบสถ์หรืออุโบสถในทุกวัด เพราะเป็นที่ซึ่งประดิษฐานพระประธานเป็นที่ประชุมสวดมนต์ทุกวันของพระสงฆ์ และยังเป็นที่ใช้บวชพระ กรานกฐิน โบสถ์จึงอยู่ในเขตพุทธาวาส
แล้วแผ่นหินที่บิวเห็นซึ่งตั้งอยู่บริเวณรอบๆโบสถ์เนี่ยเขามีไว้ทำไมกันเหรอคะ
เขาเรียกว่าใบเสมาจ้ะ มีไว้เพื่อบอกให้รู้ว่าเครื่องหมายกำหนดเขตที่ตั้งโบสถ์อยู่ตรงนี้นะ ซึ่งก็คือนิมิต ที่หลายวัดเขามักจะจัดงานฝังลูกนิมิตกันไงล่ะ ส่วนกำแพงเตี้ยๆสีขาวๆที่อยู่รอบโบสถ์เจดีย์หรือวิหาร เพื่อกำกับพื้นที่ให้เป็นสัดเป็นส่วน เขาเรียกว่ากำแพงแก้ว นอกจากนี้ยังมีหอไตรที่ใช้เก็บพระไตรปิฎกซึ่งเปรียบเสมือนกับเป็นหอสมุดประจำวัดด้วย
แล้วทำไมบางที่ในวัดเนี่ยค่ะเขาก็ติดป้ายไว้ว่าเขตของสงฆ์ผู้ไม่มีกิจห้ามเข้า
ที่พลอยว่านะน่าจะเป็นบริเวณกุฏิซึ่งเป็นที่อยู่ของภิกษุสามเณรเป็นที่ส่วนตัวน่ะท่านก็เลยไม่อยากให้ใครเข้าไปเดินเพ่นพ่านไงล่ะคะ
ถ้าให้พลอยเดานะกุฏิต้องอยู่ในเขตสังฆาวาสแน่เลยถูกไหมคะ
ถูกต้อง นอกจากกุฏิของสงฆ์แล้ว ศาลาการประเรียนหอกลองหอระฆังก็อยู่ในเขตสังฆาวาสเหมือนกัน
แหมวันนี้พลอยได้ความรู้เกี่ยวกับวัดไปเยอะเลยนะคะ
โอ้ถ้าหนูอยากจะได้ความรู้เรื่องวัดนะ ก็ต้องลองไปค้นคว้าดูในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่มที่ 28 ออกใหม่ล่าสุดนี่เลย
แม้เดี๋ยวพลอยเนี่ยจะต้องรีบกลับไปอ่านซะแล้วค่ะเผื่อวันหน้าเนี่ยพลอยได้ไปวัดอีกพลอยก็จะได้ทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์คอยแนะนำเพื่อนๆได้ไงล่ะคะ
เป็นความคิดที่ดีเลยล่ะค่ะพลอย
นั่นดิเด็กไทยต้องเที่ยววัด